ประถมบันเทิงศิลป์ ศิลปินขอนแก่น มาแล้วเด้อแฟนๆเอาบ่แคน
ระเบิดความมัน ความยิ่งใหญ่ ความอลังการ ความม่วนซื่นเกินพิกัด ค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามลานมัน อำเภอส่องดาว พบกับคอนเสิร์ตหมอลำจากเมืองเสียงแคนดอกคูณ กับสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น มาตรฐานวงใหญ่ หมอลำหมายเลขหนึ่งของเมืองไทย หมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์
เขียนจดหมายน้อยบรรยายเป็นตัวอักษรผ่านบทกลอนส่งไปถึงคนเคยเคียงใจหลายปีแล้วที่เฮาต้องห่างกันไกล ใจสองใจบ่ได้ห่วมเป็นคู่ครองมองภาพถ่ายส่งแนบจดหมายใบน้อยหากหลุดลอย
อังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามลานมัน อำเภอส่องดาว ประถม บันเทิงศิลป์ นำทีมงานโดย ดาบสอ สันติบุญถม พร้อมทีมงานพระเอกหนุ่มหล่อมากมาย โก้ธวัชชัย ต้นตระการ แต้มศรีอนุไทย เบนมารุต และทีมงานนางเอกน้อยใหญ่ ยูริพรทิตา แพรวาพรพิมล น้ำเพชรอุทุมพร เหมียวปิยนุช พร้อมสุดยอดตลกแนวหน้าของเมืองอีสาน ทีมงานตลกใหญ่ลุย เพิ่งตอดปวด แซบซกเล็ก ดักแด้ร้อยชุด ประถมบันเทิงศิลป์ กับผลงานการแสดงฤดูกาลใหม่ พร้อมด้วยนักแสดงคุณภาพ นักดนตรี น้องนางหางเครื่องล้นเวทีมากกว่า สองร้อย ชีวิต กับประถมบันเทิงศิลป์ ขนเพลงดีเพลงดังมานำเสนอเต็มวงเต็มโชว์ชุดใหญ่
ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังโพคนนี้น้ำเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญา น้องมองหาเจ้าคงบ่มาฟัง อะไร
เวทีทันสมัยไฮเทค ระบบแสง สี เสียงอลังการงานโชว์ ตื่นเต้นสุดเร้าใจกับการแสดงร่วมสมัย สืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสานกับหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์ มั่งกันสอดแจ้งจางปาง
คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องแค่จริงแค่ไหน ข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนา ลายอย่างก็เมื่อไม่นานน้องไปเที่ยว
อย่าลืมเด้อพี่น้อง ค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มวนซืนโฮเซลไปกับหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์ ณ สนามลานมัน อำเภอส่องดาว เอฟซี ปฐม สายฟ้อน สายเต้น สายเด้งสายเด้าพลาดบ่ได้ป๋าอำนาจผ้าหมาน รับประกันความมวลซืนเด้อพี่น้อง
ได้รับว่าเห็นน้องหัวใจส่งไปทุกวันเติมแรงสู้งานช่วยไอ้นั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานเท่าหานัดสบตาเวลาเหงาใจเนิ่นนานเท่าไรจำได้ไหมที่เฮาพบกันก็ยังยืนยันบอกแม่พันแม่ผ่านวันคืนบอกให้มีคนอื่นมาแทรกใจได้เลยสักวันอย่ากังวลแม้กับคนฝาก